ช็อก หนุ่มตัวประกอบโฆษณาดัง สารภาพ เหตุซ้อม ชิงทรัพย์ ยายวัย เจ็ดสิบสี่ ค่ำที่ผ่านมา สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านเพจสรยุทธ สุธนจินดา กรรมกรข่าว ได้รายงานข่าวกรณีคนร้ายก่อเหตุปีนหลังคาโรยตัวเข้าไปทำร้ายร่างกายคุณยายเตียง อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี และชิงทรัพย์ในร้านขายของชำ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม โดยคนร้ายต่อยที่ใบหน้าของคุณยายจนฟันปลอมหลุด จิกหัวกระแทกพื้น จับมัดมือ เชือกรัดคอ และใช้ผ้านวมคลุมศีรษะ ก่อนล็อกบ้านคุณยายไว้ ได้เงินสดไป สามหมื่น บาท เหตุเกิดเมื่อวันที่ สี่ กันยายนที่ผ่านมา ล่าสุดตำรวจสืบสวนนครปฐมจับกุมผู้ก่อเหตุได้แล้วคือ นายถนอมจิตสุดโส อายุ สี่สิบเอ็ด ปี พร้อมของกลางที่ใช้ก่อเหตุ โดยจับกุมได้ที่ห้องพักย่านลาดพร้าว กทม เคยก่อเหตุลักทรัพย์มาแล้ว สาม คดีในพื้นที่กทม และปริมณฑล ตำรวจใช้เวลาสืบสวน หก วัน จนสามารถจับกุมคนร้ายได้ในห้องพักย่านลาดพร้าว โดยขณะจับกุมผู้ต้องหากำลังเสพไอซ์ร่วมกับเพื่อนในห้อง จึงควบคุมตัวมาดำเนินคดี สำหรับประวัติผู้ก่อเหตุเคยช่วยงานในกองถ่ายละครและโฆษณา และรับบทเป็นนักแสดงตัวประกอบในโฆษณาดัง เกี่ยวกับการกู้เงินชิ้นหนึ่ง ส่วนที่ปีนหลังคาโรยตัวลงมาก่อเหตุ คนร้ายใช้ความชำนาญจากการที่เคยเป็นช่างเหล็กและก่อสร้าง จึงรู้วิธีเทคนิคการปีนให้ปลอดภัย ไม่ตกลงมา โดยอาวุธที่ใช้ก่อเหตุมีแค่มีดปอกผลไม้หนึ่งเล่มเท่านั้น ผู้ต้องหารับสารภาพโดยอ้างว่าก่อเหตุเพราะไม่มีเงินใช้และจำเป็นที่จะต้องใช้เงินเพื่อดูแลแฟนสาวที่เพิ่งคบกันได้ไม่นาน รวมทั้งติดพนันและยาเสพติดทำให้ต้องใช้เงินจำนวนมาก รายได้จากงานกองถ่ายก็ลดลงไม่เพียงพอกับรายจ่าย จึงก่อเหตุดังกล่าว ทั้งนี้ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส ลักทรัพย์ และควบคุมตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดนครปฐม